ใครก็สอนสั่งมึงให้ออกกำลังกายตอนเที่ยง
โอ้นักกีฬาของเรา เฮ้ย
พี่อยาก อ๋อยกพี่อยากเก่ง
You can fight fight for him.
No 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 no
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยโดนแล้ว
เฮ้ยโดนใส่ยาโดน
มาถึงให้กูล้อกับแชมป์โลกเลยเหรอ บอกแว่
พี่ป๊อบออกไปพี่ป๊อบออกไปพี่ป๊อบออกไปพี่ป๊อบออก
พี่ป๊อปออกไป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 ไม่เอาพี่ป๊อปไม่เอาพี่ป๊อปเอา
พี่ป๊อบ เฮ้ยจะมาเอาได้ยังไงตอนนี้พี่ปาโทรศัพท์มาบอกว่าพวกเราชวนกันกินจนพี่ป๊อบน้ำหนักขึ้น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 
ทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะพี่ปาจะมาหักเงินเดือนเราได้ไงก็พี่ป๊อปเป็นคนกินคนเดียวเลย
ไม่โอเค
เอออย่าให้เห็นนะว่าสิ้นเดือนสลิปเงินเดือนไม่ครบอ่ะ
ออกไป
ออกไปเลยพี่ป๊อปออกไปพี่ป๊อปออกไปออกไปเลยพี่
พี่ป๊อบออก พี่ป๊อบออกไป
โอเค
ไม่ต้องมา
ไป
เฮ้ย
กลับมาก่อน
เฮ้ยรอเล่น กลับมาก่อน
โอ้ พอตอนนั้นกูจะปิดบริษัทพวกมึงก็เรียกร้องจะให้อยู่พอตอนนี้
ก็พี่ปิดจะเอาหนูเอาอะไรกินแต่ตอนนี้พี่ยังมาหักเงินเดือนเงินเดือนหนู
เงินอะไรนะ
เงินเดือน
เมื่อกี้เงินดวนอะไรของมึง
แล้วพี่ให้เงินเดือนพวกหนูแค่ที่พี่ยังมาหักอีกตอนนี้พวกหนูกรอบจนไม่
เออ
กูเป็นคนให้เงินเดือนไม่ใช่ไอ้ป๋ามึงไปฟังไอ้ป๋าทำไม
เหลืออะไรแล้ว
อ้าวก็เขาใหญ่กว่าพี่อีก
ถูก
อ่ะ
เมียคุมเกมเฮ้ยพี่มาทำอย่างนี้พวกหนูกรอบไปหมดแล้ว
มันจะไปกรอบอะไรพวกมึงต้องรู้จักออกจากนอกกรอบบ้างเพราะว่าช่วงนี้ Castrol เขามีแคมเปญที่ช่วยส่งเสริมให้คนออกจากกรอบของตัวเองเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดได้ลองทำสิ่งที่ไม่อยากทำบ้างนะ
ถูก
เฮ้ยเลิศเลย
ถ้างั้นก็พี่พี่ออกไปเลยออกไปออกกำลังกายได้แล้ว
ออกกำลังกายเหรอนี่คือสิ่งที่ฉันไม่อยากทำแต่ว่าฉันจะต้องทำเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าลูกค้าเลยแหละ
พี่คิดว่ามันจะง่ายเหรอนี่หนูส่งนี่ น้องแบงค์ไป
ไปเลยครับพี่วันนี้ผมจะพาพี่ไปทำภารกิจออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย บอกแว่ อ่ะ ออกนอกกรอบกี่โมงนี่ไม่ได้ออกนอกกรอบนี่ออกนอกแดด
พี่นี่ก็คือการออกกำลังกายมันเป็นการออกนอกกรอบของพี่พี่เคยไหมล่ะ
อ่ะกูเปิดให้ดูนี่อ่ะนี่
อืม
มึงเห็นดวงอาทิตย์ไหม เที่ยงใครก็สอนสั่งมึงให้ออกกำลังกายตอนเที่ยง
พี่การโดนแดดมันจะทำให้เหงื่อเราออกมากขึ้นมันคือการเบิร์นมากขึ้น
heat stroke เคยดูข่าวไหม heat stroke
พี่ต้องทำได้โอ้โหพี่ไปแข่งงานโคตรคูลเป็นยังไงล่ะโคตรคูลแฟนบอลน่ะ
อัน เขามีแอร์ค่ะในนั้นเขามีแอร์ค่ะ
ขนาดมีแอร์พี่ลงไปสองนาทีพี่ขอเปลี่ยนตัวซะแล้ว
ก็ใช่ไงแล้วมึงจะให้กูมาออกกลางแดด
ออกนอกกรอบพี่ชาย
โอเคนี่คือการออกนอกกรอบของกูจริงๆนะ ต้องบอกงี้ว่า Castrol โยนโจทย์มาเนี่ยผมเลือกเลยว่าจะทำอะไรนอกกรอบนี่คือออกกำลังกาย เพราะว่าออฟฟิศเราเป็นออฟฟิศที่ไม่ออกกำลังกายอยู่แล้ว นี่คือการออกนอกกรอบอย่างเดียวที่ทำกันทั้งออฟฟิศได้ วันนี้ทำกี่คน
พี่คนเดียวไง พี่ไงก็ต้องเป็นพี่ที่ออกกำลังกายพวกหนูได้รับภารกิจจากพี่ฟิล์มและ Castrol มาควบคุมพี่ วันนี้เริ่มเลยดีกว่าพี่มา
นี่มึงไม่ถามคนที่ออกกำลังกายนี่ นี่
ไม่แต่มันคือการท้าทายพี่อะ
อ้าวเรียบร้อยพวกมึงลุม คือพวกมึงลุมกัน
เหมือนพี่ไม่มีใครรักอะในบริษัทอะ
อันแรกคือทำอะไรเตะฟุตบอล
อันแรกมาเลย
กติกาเกมฟุตบอลวัดดวง ผู้เล่นต้องเตะฟุตบอลให้เข้าประตู สิบ ลูก โดยจะมีสิ่งกีดขวางอยู่หน้าประตู หากเตะโดนสิ่งกีดขวางจะต้องเล่นมินิเกม และในเกมจะมีตัวช่วยเป็นเป้าสีแดง ถ้าเตะโดนเป้ารับไปเลย สาม แต้ม
ไปพี่เริ่มเลยเอาเกมแรกหนูให้พี่ง่ายๆแค่เตะบอลเข้าโก
มึงบอกว่าถ้ากูเตะโดนสีแดงนั้นคือลบสาม
บวกสาม
อ่าบวกสาม
บวกสามพี่ได้สามแต้มเลย
เอากูให้จบจบกูได้เข้าร่มสักทีหนึ่ง
โอ้โห
สีแดงเลยนะ
สีแดงเลยนะ
ชิปแล้วโดน
อ่าเอาละเฮ้ยเย็ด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 
นะโม
ไปครับเขามุ่งมั่นที่จะเตะลูกนี้แล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรวะ
นี่นี่โยกแล้ว มาแล้วมาแล้วโดโดพี่โดเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้อ้าวคุณโดนครับคุณโดนภารกิจนะครับและภารกิจของขวดสีแดงคือข้อใดไม่ใช่ส่วนผสมของเมนูต้มจิ๋วครับหนึ่งมันเทศสองใบกะเพราสามหอมแดงสี่มักกะลีผล
มักกะลีผลครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงถูกต้องครับผมรับไปเลยหนึ่ง้แต้ม
เย เฮ้ย
เอ้ย นิดเดียวเองอะนิดเดียวจะเย็นแล้วอะ คิดถึงหน้าคู่ต่อสู้ของเราไว้ครับ โอ้
เอา
ย คุณครับและคำถามของขวดสีเหลืองเป็นคำถามที่ง่ายที่สุดครับจงตอบระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ห่างกันทั้งหมดกี่กิโลเมตรครับ
ประมาณเจ็ดหมื่นกิโลเมตร
ผิดครับผมคำตอบอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรครับผม โดนหักแต้มครับตอนนี้เหลือศูนย์
อ้าว กูคงรู้มั้ง โลกนี้มีชาติอยู่เกือบสองร้อยชาติทำไมมึงถึงเลือกเป็นชาติหมาชาติหมาล่ะ
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป้าเดียวดาย
มาแล้วเฮ้ยอะไรวะ
ไปครับผม
เอ้ยอะไรอีกวะ
เฮ้ย สีเขียวเขียวขจีคนดีรับสองแต้มเอ้ย
yes
ปิดปิดครับเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยโดนชัยยมรน เฮ้ย
เฮ้ย
สีส้มคุณสามารถเบิกตัวช่วยก็ได้เป็นทีมงานหนึ่งคนให้เตะให้ได้ภายในหนึ่งนาที
หนึ่งคนเหรอ
หนึ่งคน
กลัวเจฟดิเจฟเตะบอลอยู่ทุกวัน
เฮ้ยคุณสามารถเตะเข้าโกลได้เลยโดยชนสิทธิ์กีดขวางก็จะไม่นับให้เวลาหนึ่งนาทีนะครับหลังจากนับใช่ครับผม
เร็วฝนจะตกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งแต้มครับตอนนี้เวลาเดินอยู่เรื่อยๆนะครับผม
เฮ้ยมาแล้ว
ไปอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผมเหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีเพียงเท่านั้นนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยสี่แต้มแล้วครับผม
เอาเลยเอาสีแดงเลย
โอเคครับ
สีแดงสีแดง
สีแดง เฮ้ย เฮ้ย บวกอีกสามแต้มตอนนี้ได้แปดลูกแล้วครับแปดลูกแล้วครับผม
yes
อีกสองลูก
ไอ้ไงกูเลือกคนถูกกูบอกแล้ว
ถูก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 
อีกสองลูก
หมดเวลาของคุณเจฟซาเตอร์แล้วครับผมต่อไปต้องเป็นคุณปปกุเตเอกแล้วครับ เฮ้ย
อีกแต้มเดียว
พี่ตั้งใจลูกนี้และลูกนี้แหละ
เฮ้ย
พี่ พี่ นักกีฬาของเราครับ โอ้นักกีฬาของเราเฮ้ย ขนาดใกล้ๆยังไม่เข้าเลยครับจะลองมาก่อนเฮ้ย
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
ลูกนี้แหละความหวังของมนุษยชาติเอ้ย
แต่ล้มขวดหนึ่ง
ล้มขวดหนึ่งนะครับ
ต้องตอบให้ได้
ต้องตอบให้ได้นะครับทีมลิเวอร์พูลชนะพรีเมียร์ลีกในสมัยใดครับมี choice ให้ครับ ข้อหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อสองปี สองพันยี่สิบ choice ที่สามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และข้อสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด
ให้คิดดีๆอีกรอบ คุณมันเป็นแฟนทีมลิเวอร์พูลนะ ให้โอกาสในการเปลี่ยนคำตอบ
สองพันยี่สิบสอง
ไม่มีใน choice ด้วยซ้ำ
สองพันยี่สิบ ก็สองพันยี่สิบมันเข้ายี่สิบเอ็ดไง
เออคุณสรุปคำตอบสุดท้ายคือ
สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
ขอบคุณนะครับบอกแวกครับไว้เจอกันใหม่
พี่วันนี้ยังมีอีกหลายด่านนี่แค่ด่านแรกไปกันต่อกับภารกิจต่อไปไปครับผม
บอกแวก
นักกีฬาพร้อมไหมครับผมกับ challenge ที่สองครับ
ได้อยู่แล้วกระจอกมาก
กติกาชูดบาสสูบฉีดผู้เล่นต้องชูดบาสให้ได้หนึ่งร้อยคะแนนภายในเวลาห้านาทีโดยมีสามระยะระยะแรกห้าคะแนนระยะสอง สิบคะแนนและระยะที่สาม ยี่สิบคะแนน
เดี๋ยวผมจะเลือกเลยผมจะเก็บแต้มตรงนี้ให้เยอะที่สุดก่อน
อ่าแต่ถ้าพี่เก็บแต้มตรงนี้พี่จะไม่เหลือพอไปแต้มหลังๆพี่จะเหนื่อยหรือเปล่า
มันจะเหนื่อยอะไร
นี่แค่ห้าคะแนนนะ
นี่นับเลยปะเนี่ย
นับเลยเริ่มแล้วร้อยแต้ม เอ้ย
ด้านหลังเท่าไหร่นะ
ด้านหลังเส้นฟ้านี้สิบนะพี่
สิบเหรอ
อันนี้สิบเออ
โอเค ไอ้กูกลับไปตรงเดิมได้ไหม
เอ้ย
เออมา
อย่าลืมว่าเรามีตัวช่วยนะพี่มีตัวช่วยนะ
ตัวช่วยคือ
ตัวช่วยคือหนึ่งเพิ่มเวลาหนึ่งนาทีสองเพิ่มผู้เล่นเข้าไปช่วยเล่นได้หนึ่งคนกับตัวช่วยที่สามคือเส้นสุดท้ายจบเกมเลย
เอาผู้เล่นเลยกูไม่ต้องเพิ่มเวลา
<laughs> เบิกตัวผู้เล่น
สมจีนเหรอ
อ่าส้มจีน
เมื่อกี้เจฟแล้วอ่ะ
ไม่มั่นใจในตัวหนูแค่ไหน
ให้ให้อีกลูกเลยช่วยช่วยกันฟุบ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 ได้เลยอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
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 กีฬาที่หนูเกลียดที่สุดคือบาส
อ้าวอ้าวเฮ้ยลงนะ
ลงลูกหนึ่งลงลูกหนึ่ง
โอ๊ยทำไมมัน
เข้าใกล้อะไรได้หมดเลยนะภายในเส้นแดงเอ้ย
เฮ้ย
เจ็ดสิบห้าแต้ม เฮ้ย
เฮ้ย
เหลือเจ็ดสิบแต้มครับสามได้สิบสามสิบแต้มแล้ว
เฮ้ย
เลือกตัวจะเอ้ย เอ้ย ตรงนั้นยี่สิบครับ เฮ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
ต้มจีนตัวช่วยหมดเวลาครับผมตัวช่วยหมดเวลาของพี่ป๊อปยังมีเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งครับยังมีหนึ่งนาทีครึ่งครับเฮ้ย อ๋อแขนเริ่มอ่อนแรงเหมือนจะหมดแรงเหมือนจะหมดแรง
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่มเวลา
เพิ่มเวลา เพิ่มเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับได้ใช้อีกสองนาทีครับผม
เฮ้ย เหลืออีกสอง
ไปครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกสุดท้าย
เรียบร้อย
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เชิญกับวอกแวกครับ
พี่นี่แค่ภารกิจที่สอง
ฮะ
พี่เก่งมากเลยอะ
หมดยังเนี่ย
ยังดิพี่นี่แค่ด่านที่สองเองมันจะท้าทายอะไรกับแค่ชุดบาส
ฮะ มึงไปฟังไอ้ปลามันเยอะเกินไป
ก็พี่กินเยอะจริงๆแล้วฟังพี่ปาไม่แล้วพี่มาหักเงินเดือนหนู
อ๋อกูกินเยอะคนเดียวมั้ง กูกินเยอะคนเดียวมั้งจริงๆการออกนอกกรอบของกูคือการเลี้ยงไอ้แงงมแล้ว
อืม
อันนั้นอันนั้นคือออกนอกกรอบแล้ว ไป
บอกแว่ โอ้โหพี่ทำไมวันนี้เฮ้ยพี่เป็นไร ทำไมวันนี้รถพี่ดูนั่งสบายมาถึงรวดเร็วอะ แรงกว่าปกตินะอย่าบอกนะว่าพี่
คือรถกูนั่งสบายแต่รถเร็วใช่ไหมแต่มึงตะกุกตะกักมากเมื่อกี้เนี่ย
มันนั่งสบายอ่ะ
ทำไมรถ รถดูโอเคใช่ไหม
เออโอเคสบาย
สบายใช่ไหม นี่ไงเพราะก่อนมานี่เอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol Auto Service มานะจ๊ะ โดยเปลี่ยนเป็นแบบ Castrol Edge น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า Advanced Full Synthetic ที่มาพร้อม Power Boost เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเรื่องอัตราเร่งแล้วก็ความเร็วแรง ช่วยทำให้สมรรถนะเครื่องยนต์และการขับขี่ดีขึ้นในทุกด้าน ขับรถทางไกลนี่หายห่วงสบายมากเลยนะจ๊ะ แถมยังได้มาตรฐานรถยุโรปแล้วก็มาตรฐาน High Spec ที่ใช้ในรถยนต์ไฮบริด มั่นใจได้เลยว่าสมรรถนะดีแน่นอน ถ้าสนใจก็ไปที่ศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol Auto Service ได้เลย เพราะว่าเขาครบเครื่องเรื่องน้ำมันเครื่องแล้วก็การดูแลรถจ้า
พี่ตอนนี้ภารกิจที่สามนะ ซึ่งบอกเลยว่ายากแน่นอน เพราะหนูเชื่อว่าพี่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
เฮ้ยมึงเอามาด้วยนะไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา
เฮ้ย ไม่ มามันกินหญ้าไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่อง
อ๋อ สนามยิงธนู Three in Town
สนามยิงธนูวันนี้พาพี่มายิงธนู ซึ่งบอกเลยว่ายากแน่นอน อื
เคยดูหรือเปล่า
ม
แคมปิ้งเคยดูไหม
เออ
แค่พี่เงื้อก็เข้าสีเหลืองตลอด
ปั๊บโอเค โอเค
ชื่อมาร์ตินนะครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อตนะครับ จะเป็นคนที่คอยอธิบายกฎการใช้สนาม
อ่ะ
แล้วก็วิธีการยิงให้ในวันนี้
โอเค
ห้ามน้าวคันธนูขึ้นฟ้าเหมือนในหนังจีนท่านี้เลยนะครับ
อ๋อ
โอ้โหยอนเทพ
หรือว่าดึงจากบนฟ้าลงมา
ไอ้เหี้ยดูหนังมาเยอะ
ยอน ดูหนังเยอะ
ดูหนังมาเยอะ
จอมยุทธ
สิ่งที่อยากหาเป้าก็คือจะมีหน้าเราหัวไหล่และสะโพกนะครับอ่าแล้วก็ยกแขนซ้ายขึ้นมานิดนึง ตรงนั้นเลยใช่
พี่อยาก
ยกแขนขึ้นมาครับ ยกยกลงนะครับ
อ๋อยกแขน
พี่อยากเก่ง พี่อยากเก่งดิ
นะครับอ่า step ต่อมาให้เราเอาสามนิ้วของเรามาเกี่ยวไว้ที่สายด้านใต้ของลูกธนู
อ๋อนี่
ถูกต้องครับ เก็บนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยให้เหมือนสาบานไปเลยนะครับ
โป้งกับนิ้วก้อยสาบานอย่างนี้
อ่าครับเก็บไปเลย ใช่ครับ แล้วก็เปิดข้อศอกข้างขวาขึ้นนิดนึงอ่าเหมือนสาบานเลยนะครับ
สาบานอย่างนี้พี่เอออย่างนี้อย่างนี้
เอาจริงนะกูจะจำยังไงหมดอ่ะมึงถาม ตอนนี้เหมือนกูลงเรียนปริญญาโท
ใช่
การเตรียมมือเยอะนิดนึงนะครับ
เหมือนพี่ยังอยู่ขั้นตอนแรกอยู่อ่ะ เฮ้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
นี่ไงโดนสีเหลือง
พี่นี่แค่ซ้อมนะ
นั่นไม่ใช่สีเหลืองอ่ะ
โอ้สินฟ้าพี่คือแทบจะหลุดขอบ
พอดึงเสร็จแล้วเอามาฝากไว้ที่มือข้างซ้ายซ้ายจับไว้ด้วยผลักไว้ด้วย
ครับ
แล้วก็จับด้านบนแล้วดึงเหมือนเดิม
อ๋อ
จนกว่าจะหมดนะครับ
วีโคตรเท่อะพี่
นี่
ให้ผมยิงทีเดียวสามลูกเลยไหมครับ
ว่าของจริงอ่ะ อุ้ยได้เหรอฮะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อก็ไม่น่าพูดอะค่ะโค้ชน่ารักขนาดนี้แฟนหึงตายเลยค่ะเชฟฮะโค้ชโค้ช อุ้ย You are the champ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมเลยดีกว่าพี่ลองลุยเลยดีกว่า
มา
กติกา ธนูพิฆาต ผู้เล่นต้องยิงธนูให้โดนเป้าสีเหลือง สาม แต้ม โดยจะต้องยืนในท่าทางที่ถูกต้องตามโค้ชสอน จึงจะถือว่าผ่านด่าน
พี่พร้อมนะ
อุ้ยเอา
อ้าว ไม่น่าทักเลยกู ลูกแรกไปแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเหลืองเลย
จบแล้ว จบงาน
อันนี้ซ้อมพี่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้ดูว่าจะ
ซ้อม อ่าเฮ้ยดอกแรกก็ได้แล้วเหรอ
นี่ไง
อุ้ย
ไอ้หนู
สุดยอดเลยอะ อุ้ยนี่จริงๆเข้านะมันชนดอกเดิม
ไม่อยู่
เออ
โถ่ไอ้หนู กูว่ากูมาละ
สุดยอดอะ
เอาจริง
สุดยอด
คนอย่างกูอ่ะเอาไม่อยู่หรอก
อื ม
โอลิมปิกอ่ะ
อืม
เอาจริงนะกูไม่เริ่มซีเกมนะกูไปโอลิมปิกเลยนะ
อุ้ย
อุ้ยเกินไป
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มทำเป็นเล่นนะ
มึงว่าพี่ป๊อปฟุกปะ
เออฟุกมาเนี่ย
ฝากเอาใจช่วยด้วยนะครับชาวไทย
โอ้โห
มาแล้วฮะ ป๊อปเดอะธนู
เอ้ยนี่ป๊อปเป็นไงบ้างฮะอาจารย์โค้ชเด็กคนนี้
กลุ่มลูกแบบนี้ไม่เรียกว่าฟุกนะครับธนูไม่เรียกว่าฟุกเพราะว่ากลุ่มลูกถ้าสังเกตดีๆคือกระชับกันมากเลย ถ้ากลุ่มลูกไปอยู่ด้วยกันในแบบนี้นะครับแปลว่าเราทำได้เหมือนเดิมซ้ำๆเป็นเรื่องที่ดีเลย
มึงใช้คำว่าค่อนข้างดีเหรอนี่คือดีไอ้เฟรมนี่คือดี
เลยทีนี้พอจะไต่เต้าเป็นไปเป็นนักกีฬามืออาชีพได้ไหมฮะ
ไปไปเป็นระดับจักรวาลได้เลย
อุ้ยเลยโอลิมปิกไปอีกนะจักรวาล
หลังๆกูว่าเขาเริ่มพูดไปเรื่อยแล้ว โค้ชกูกูว่าเขาเริ่มพูดไปเรื่อยแล้ว
เฮ้ยพี่ภารกิจที่พี่ทำสำเร็จแล้วอะ
เร็วสุดด้วย
จริงๆ
คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นเรื่องที่แบบมันเป็น mental อ่ะเป็นเรื่องของจิตใจเนี่ยจริงๆแล้วมันง่ายเลย
อืม
ซึ่งพี่ได้หมดทุกอย่างนี่จะยิงปืนจะยิงธนูอะไรทุกอย่างครบแล้ว ด่านนี้พี่ผ่านเลยนะ
นิ้วชี้กลางอ่าประมาณนี้
อุ้ยก็จับมือกันด้วย
เอาเข้ามาอ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยคันธนูนะครับ
ดูดูเด็กใหม่มันกำลังอยากลอง
ดึงอีกนิดนึงครับเล็งที่หัวลูกธนูนะครับสีเหลืองไหมครับ
แล้วแล้วหนูปล่อยปล่อยปล่อยข้างไหนอะเทพอ๋อขอขอกลับก่อนนะคือหนูปล่อยข้างไหนนะเทพหนูปล่อยปล่อยด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเลย
เฮ้ยโดนนะแต่ลูกโป่งมันเด้ง
มึงทำกลับมาที่เดิมอ่ะมึงเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ย
อุ้ยไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยออกนอกกรอบ
นิดเดียวพี่
ออกนอกกรอบ
สาเหตุก็คือถ้าเราสังเกตดีๆคือเวลาที่เราเอาเข้าหน้าใช่ไหมครับ
ถ้าเราสังเกตดีๆนะอันนี้คือโง่ค่ะ อันนี้คือกระจอก
พี่หนูตาเอียงแต่ถ้าเอาค่าตากลับมาปกตินี่โดนแล้ว ชิวๆอ่ะใจเย็นเพื่อน
นะครับ สีแดงล่างได้ไหมหนึ่งสองสามปล่อย
ฮึบเฮ้ย โค้ชช่วย
ช่วยอะไร
เมื่อกี้โค้ชจับศอกเลยอ่ะอ่ะโค้ชโค้ชอยู่นิ่งๆเลยนะคะโค้ชอ่ะ สั่นสั่นสั่น
แดงด้านล่างหกนาฬิกาครับแนวกลาง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฟรมหนุ่ม
เดี๋ยวกูไปทีมชาติคนที่สอง
โอ้โห เฮ้ย
บอกแวก
หัวหน้าโค้ชสวัสดีครับหัวหน้าค่ายสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คนนี้เลยฮะ ท่านโค้ชครับพร้อมพร้อมขึ้นชกเลย
ไปคุยอะไรไว้ยังไม่รู้เรื่องเลย
คือคุยว่าขอพี่กับโค้ชน็อกหนึ่งเลยอ่ะ
ต่อยจริง ๆ เลยเหรอ
ต่อยจริงต่อยจริงเลยดิคะโค้ชจริงเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่เล่นเชิงอ่ะ
เคยเคยแบบมีซ้อมมีอะไรบ้างกันไหม
ไม่ต้อง
ยังไม่เคยใส่นวมเลยสักครั้งหนึ่ง
ไม่เมื่อกี้ที่ทำยิงธนูครั้งแรกยังทำได้ดีเลยต่อยมวยก็ง่ายๆพี่ทำได้ดีลองดู
ขอต่อยกับมันได้ไหมฮะ
<laughs> อยากกันนั้นเลยค่ะโค้ชดีกว่า เฮ้ย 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 ดีเขาตีกับเขาพร้อมอ่ะ ดี ของแท้
เจอใครก็ได้
พร้อมโอ้โห
ประเทศไทยใครก็ได้
โอ้โห
ผมคุ้นชื่อมากเลยครับใครมีใครที่แบบเรารู้จักคุ้นเคยบ้างฮะเนี่ย
สมัยก่อนก็มีพวกเจ้ามวยดังหลังสวนไง
หลังสวนศศิประภายิม
เดี๋ยวเจอหลังรามฮะเดี๋ยวหลังสวนเจอหลังรามเลย
นี่นี่เดี๋ยวให้ต่อศักดิ์น้องชัยเขาเป็นแชมป์โลกต่อศักดิ์ศศิประภายิม
อุ้ย เป็นแชมป์โลกเลยฮะ
เฮียเฮีย professional
อ้าวไปคุยกันแล้ว
มี professional นะ
ใช่ใช่ใช่
ยูทูบเอ้ยรู้จักนะเย่เย่เย่
เฮ้ย What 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 your name?
มามุน
มามามาบูด
มามุน
Where you come from?
Lebanon. โอ้
Lebanon โอเค
ละมุนละมุนมิสเตอร์ละมุน you can fight.
No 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 no
ฮะ
no
no no เหรอโอ้ที่ใจไม่สู้อ่ะ
โอ้มึงสู้ไม่ล่ะ
อุ้ยนี่นี่เขาแค่เขาเฮ้ยนี่
โอ้ยผม เอฟ ซี เพลงเลยเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
หลายหลายเพลงเลย
ใช่ครับ
เวลาบริหารต้องมันต้องช่วงไหนบ้างครับ
หัวไหล่กับ
หัวไหล่
แล้วหมุนกลับครับ
หมุนกลับ
ขยับหัวไหล่เดี๋ยวเมื่อย
เราจะรู้ได้ไงว่าเราถนัดซ้ายถนัดขวาครับ
เอามือไหนที่ว่าเราชอบนะครับ
เป็นมือของภรรยาผมผมเป็นมือของภรรยาผมผม
พยายามขาซ้ายขยับ
อ๋อขาซ้ายขยับด้วย
แยบครับ
เอาอันหนึ่งเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
แยบครับอึ๊บ ปังปังอ่าโอเคได้อยู่ครับปังปังครับครับปังอ่าดีครับ อึ๊บดีครับ
เออเองรู้หรือไม่ว่าเองต้องขึ้นสนามเลย
มึงเคยสอบสอบถามเขามาบ้างไหม ว่ากว่าที่เขาจะขึ้นได้เขาต้องฝึกนานเท่าไหร่
เรามันดันได้อยู่แล้วพี่สบายสบายอ่ะ
บนเลยฮะ เอาเหรอ
กติกาสังเวียนนักชกผู้เล่นต้องชกกับนักมวยระดับแชมป์โลกหนึ่งยกหากลีลาเด็ดออกหมัดได้เยอะกว่าชนะ challenge นี้ไปเลย
ไม่ได้โอ้โห นักมวยเข้าสนามด้วยความทุลักทุเลครับผม
สภาพ
พี่สุดยอดเฮ้ยพวกเราเชียร์หน่อยเว้ยเฮ้ยพี่บ๊อบเฮ้ย พี่ challenge นี้นะ challenge นี้เอายกเดียวเลยวัดเลย
โอ้โห
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เป็นลงคาถาด้วยลงคาถาด้วย
ไม่เห็น ร้อยพี่
ไอ้เหี้ยแดกอะไรมาไอ้สัตว์
พี่เลี้ยงฝั่งน้ำเงินพี่เลี้ยงเริ่มแล้วนะครับผม
ถ้า ถ้าคุณต้องเปิดเข้ามาดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่พักยกอันนี้ยังไม่ได้ต่อยเลย
อุ้ยพี่แชมป์โลกนะครับ อันนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้โหคือพี่คนนี้
โอ้โหแชมป์โลกพี่
รุ่น junior featherweight โห
แชมป์โลกนะคะ
มาถึงให้กูลอกกับแชมป์โลกเลยเหรอ
เออพี่เอาเลย
โอ้โห อุ้ย
เอาแล้ว เริ่ม เริ่ม อ่า อ่ามีนะมีต่อยหน่อยอ่า
เฮ้ย เฮ้ยเออฮะ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ฮะเออฮะ
น้ำเงินน้ำเงิน
กู โอ้ย โอ้โหหน้าแล้วเมื่อกี้หน้าแล้ว
โอ้ย เออ เออ ออกหน่อยออกหน่อยต่อยหน่อยอ่า
กล้องไม่ไหวแล้วโอ้กล้องออกอะไรวะ
การจะตก
何？お前はもう死んでいる。
เออ เพื่อนดูเป้าดูคู่ต่อสู้ดูคู่ต่อสู้ อย่าหลับตาอย่าหลับตา เออโอ้ยโอ้โห
คือมึงไม่สอนเลยกูเลยมึงให้กูขึ้นมาต่อยกับแชมป์โลก
ยังไม่หมดนะพี่เอา
มองคู่ต่อสู้ดิมองคู่ต่อสู้เออมองคู่ต่อสู้ มันหน้าออกมันหน้าออกอ่าดีมากหลอกล่อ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 เออหลอกล่อหลอกล่อ หลอกล่อหลอกล่อ ต่อยสู้ดิ
โอ้โห น็อกแล้ว
เหลือนาทีหนึ่ง
ฮะ
เหลือนาทีหนึ่ง
อีกนาทีนึงครับ
หนึ่งนาที
เหลือหนึ่งนาที
ยืนงง
เหลือหนึ่งนาที
สู้ล้มแล้วนะครับ
เออหลอกล่อไปหลอกล่อไป หลอกล่อไปเออหลอกล่อไปเออ
การไหลอยู่
เออหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเออหนึ่งสองไง เออหนึ่งสอง เออ เร็ว นิดเดียวสามสิบวิสามสิบวิเร็วนิดเดียว
โอ้
นิดเดียว
โอ้โอ้ ปล่อยกูตายไปเลยปล่อยกูปล่อยกูตาย
อ่า
ไม่มีอะไรยาก
ไม่มีอะไรยาก
ขอกินน้ำหน่อย
เฮ้ยน้ำมาดี
เมื่อกี้เราดีแล้วแต้มเราต่อกว่าแต้มเราต่อกว่า
ปล่อยกูแพ้ไปเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เฮียอะไรมึงขึ้นมาไหม
เฮ้ยมามาตัดสินแล้ว
ดูดู ดูดูตามสายตานะ
ครับผม
ดูดูตามสายตานะ
เฮ้ย
เสมอกันครับ
เสมอ
แชมป์โลกครับผม
เพราะว่าได้ลีลาโยกหลอกโยกหลอกโยกหลอก ไม่จริงๆน้องเขาเนี่ยจริงๆแล้วผมดูนะเขาเขาจะเป็นลักษณะลักษณะมวยฝีมือ คือหลอกล่อโยกยับลักษณะ
อ๋อเมื่อกี้แค่เอาชีวิตรอดครับ
แป๊บเดียวได้เหงื่อแล้ว
และสมมติว่าน้องน้องชายผมเนี่ยอยากจะ ลอง
ได้
พี่มันหมดยกแล้ว
เดี๋ยวจะมียกใหม่
หมดยกแล้ว
ไอ้แบงค์ลอง
หมดยกแล้ว
ไอ้แบงค์มาใส่นวม ไอ้แบงค์
ผมจะแก้แค้นให้สิทธิ์พี่ผมเองครับโอเค
ไป ขึ้นเลย
มันไม่ต้องไหวกูขึ้นไป
โอ้ยไอ้เหี้ย กูออกก่อน
มาครับผมจะแก้แค้นให้สิทธิ์พี่เองพี่ไม่ต้องห่วง
เอาเลย
เริ่มยังอ่ะ
เฮ้ยด้านโน้นด้านโน้น
เอ้ย แชมป์ไม่ต้องออมมือนะครับผม
เอาละครับ ตอนนี้นะครับ แบงค์ชอบเกย์สิทธิ์รามร้อยยี่สิบแปดนะครับเข้ามาเจอกับแชมป์โลกนะครับคนต่อไปตอนนี้
เฮ้ยเป่าก่อนเจิมเจิมเจิมเป่าก่อน ไปพี่เลี้ยงให้พรก่อน เฮ้ยเป่าแรงๆเจอมือคนละแบบปะ
อืมไป
ไปแล้วครับ ยกแรกขึ้นมา ชาวไทยทั้งชาติจับตามอง มาแล้ว speed speed กระต่าย
เฮ้ย
speed กระต่าย
แชมป์อย่าถอยครับแชมป์
มาแล้ว แชมป์
ป้าบป้าบป้าบ
เฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้วเข้าหน้า ซึ่งโอเข้าพุงเอาแล้ว เอาแล้ว
ปาก ปาก
ไอ้แบงค์ไม่ได้ต่อยจริงไอ้แบงค์ออกมาจริงๆออกมาจริงๆไป
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วโดนหน้าเอาแล้ว
เว้ยหมดเวลายังครับ
ยังหมดเวลาอะไร สามสิบวิเอง ไอ้แบงค์
หมดเวลายังครับผม
ปล่อยไปเลย
ใส่ผม
เขาจากไปแล้วครับ นี่ นี่คือการออกนอกกรอบของเขานั่นคือออกนอกชีวิตตัวเองไปเลย
มาอยากโยก
ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่เห็นตูดไอ้แบงค์ด้วยนะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วจริง
หมดเวลายังครับผม
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
ไอ้แบงค์หมูแดงหมัดหมูแดงไอ้แบงค์ พูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยพูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อย
เขายังไม่หยุดอีกเหรอ เป็นไงพี่ วันนี้
ฮะ
ท้าทายไหม
ออกนอกกรอบ
ได้ออกจากขีดจำกัดตัวเองยัง
สุดๆกูตอนนี้กูกูรู้สึกว่ากูไม่ได้ออกนอกกรอบตอนกูออกนอกโลกแล้ว <laughs> ตอนนี้วิญญาณกูออกไปแล้ว
จริง
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ Castrol นะครับที่ส่งแคมเปญสนุกๆอย่างแคมเปญ Castrol ส่งเสริมให้คนออกจากนอกกรอบก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองให้ทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ทำเนี่ยอยู่วันนี้ทั้งหมดเลยทั้งวัน เป็นสิ่งที่กูไม่คิดว่ากูจะมาทำ
ถูกแล้วเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หนูว่าตายได้ตายนะพี่นะ
อืม
ออกนอกกรอบขนาดนี้
อ่ะแต่ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยที่เขามาต่อยมวยอะไรกันน่ะคือพอเราเห็นแล้วเขาออกกำลังแล้วเขาดู happy นะมันแบบ
happy นะ
มันเอาเอามันแบบ
เออ
เขาเรียกอะไรอะดรีนาลีนมันหลั่ง
ใช่แค่ก้าวไปเรารู้สึกของพลังอ่ะ
แล้วมึงคิดดูสมมติว่ากูเป็นแบบกูเป็นเข้าไปชิงแชมป์โลกได้เนี่ยรุ่นกูอ่ะไม่น่ามีใครออกกำลังกายแบบนี้นะ
มันไม่ขีดจำกัดอ่ะ เออจริงพี่
กูอาจจะเป็นแชมป์โลกก็ได้
ระวังพี่ยังมีคู่แข่งอย่างพี่โอ่งอยู่ถ้าเขาหันมาแล้วเขาแอบเขาหมัดเขาดีนะ
เป็นไปได้
อ่า
แล้วมึงอ่ะ
ไม่พอแล้ว
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับศูนย์นันทนาการสะพานสูงนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะครับมีทั้งบาสบอลว่ายน้ำมีเต็มไปหมดแม่ผมก็มาลีลาที่นี่นะครับอันที่สองคือ
ถูกต้องครับ ถูกครับพี่ ใช่ อันที่สองนะฮะยังมีสนามยิงธนูนะฮะ Three in Town ด้วยพี่
โอเคแล้วก็
ใช่
อันสุดท้ายนะครับที่เรามานี้สสิประภายิมนะครับใครอยากต่อยมวยออกกำลังกายมาที่นี่ได้เลย
ได้เลย
นะครับไปเจอกันใหม่วอกแวก
วอกแวก